กราบสวัสดีเพื่อนๆที่เคารพรักครับผมวันนี้นะครับผมกลับมาแล้วครับกับ KS Quick ครับผมอยู่กับผมฮะกาโมครับผมและ Vape Project เช่นเคยครับ วันนี้นะครับผมจะเอากลิ่นที่เหลือนะมารีวิวตามคำสัญญานะครับผมกลิ่นแรกเลยนะครับผม Watermelon ครับกลิ่นที่ 2 ครับ Popcorn Caramel กลิ่นที่3 Fresh Milk และกลิ่นสุดท้ายคือ Grape หรือองุ่นนั่นเองฮะเป็นยังไงกันบ้างครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ มาแล้วฮะผมนำมาตามคำเรียกร้องจริงๆนะครับผมกับ 4 กลิ่นที่ผมได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ เดี๋ยวนะครับผมเราจะมารีวิวกันด้วยเรื่องกลิ่นอย่างเดียวนะ เพราะว่ารายละเอียดตัวเครื่องผมได้แจ้งไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะฮะถ้าเพื่อนๆสนใจเข้าไปดูกันได้เลยครับผมกับ Kiss KS นะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันที่กลิ่นแรกนะฮะกลิ่น Watermelon นะครับผมมาดูกันที่ภายนอกครับผมซองนะซองจะเป็นสีออกแดงๆขาวๆชมพูชมพูนะฮะเขียนใต้ซองไว้เลยว่า Watermelon นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่ากลิ่นจะเป็นยังไงนะครับผม เริ่มกันที่แกะซองเลย ด้านในเช่นเคยครับผมจะมีซิลิโคนปิดหัวท้ายเนาะแต่อยู่ในซองแล้วอ่ะช่างมันนะครับผมเดี๋ยวแกะออกมา ดมก่อน สัมผัสแรกกลิ่นแตงโมชัดมากนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต หวาน สัมผัสแรกเลยคือหวานนะครับ feel สูบโล่งๆไม่ต้องกังวลอยู่แล้วฮะสัมผัสแรกของรสชาติเลยนะคือหวานมากครับผมและหอมมากๆนะเรื่องความเย็นครับอยู่ในระดับกลางครับผมอยู่ที่ประมาณ3นะฮะไม่โดดเกินไปนะผมชอบจังเลยกับเรื่องความหวานของเขาเนี่ยผมว่าเขาทำออกมาได้ดีนะสำหรับกลิ่น watermelon หรือแตงโมเนาะ ดีมากๆฮะ กลิ่นจะเหมือนพวกผลไม้ปั่นอะแตงโมปั่น หวานๆเลยไม่ได้แบบแตงโมน้ำเชื่อมอะคือแตงโมจ๋าๆใส่น้ำแข็งปั่นสดชื่นสดชื่นอารมณ์นั้นอะ KS กลิ่นแตงโม watermelon นะผมถือว่าผมให้ผ่านนะถือว่าดีฮะสำหรับเจ้าตัวนี้กลิ่นนี้นะครับผม ให้ไปแล้ว4คะแนนนะครับผม ถือว่าดี สำหรับกลิ่นต่อไปนะฮะกลิ่นต่อไปเนาะ คือนี่เลยครับคาราเมลป๊อปคอร์นฮะหน้าซองนะครับผมหน้าซองจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆเนาะ แม่สวยสวยจริงผมว่าซองเขาทำก็ออกมาดีนะสำหรับกลิ่นป๊อปคอร์นนะครับผมตัวเครื่องนะจะเป็นสีออกครีมครีมนะครับผม แม่สวย ถือว่าดี เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ test กันเลย ชัดกลิ่นป๊อปคอร์นออกจากเนยๆหน่อยเหมือนแบบไปกินป๊อปคอร์นพวก original ตามโรงหนังเนาะผมถือว่าดีนะหอมมากหอมหอมกลิ่นชัดเจนมากความหวานนี่สุดๆไปเลย ความหวานนี่ผมให้ไปในระดับ4เลยนะเพราะว่ามันหอมหวานมากๆถือว่าดีครับถือว่าใช้ได้เลยสำหรับตัวป๊อปคอร์นนะฮะคาราเมลป๊อปคอร์น ถือว่าดี ไม่น่าเกลียดไม่มีข้อตินะผมว่า2กลิ่นที่ผ่านมาไม่มีข้อติเลยเพื่อนๆก็รู้ถ้าผมติผมติกระจุยกระจายอยู่แล้วครับผม ถือว่า4คะแนนเลยให้ไปเลยฮะสำหรับกลิ่นคาราเมลป๊อปคอร์นครับผมนะครับ ต่อไป เนี่ยฮะกลิ่น Fresh Milk ครับผมหน้าซองจะเป็นซองสีน้ำเงินนะฮะน้ำเงินขาวนะเดี๋ยวไปลอง test กลิ่นกันดูครับ สำหรับนะฮะสำหรับสีข้างหน้าตัวเครื่องจะเป็นสีขาวคล้ายๆกับ White Sludge ของ ตัว KS นะคือสีมันจะคล้ายๆกับ White Sludge ดูอ่ะสำหรับกลิ่นน้ำเขียวนะครับสีมันก็เลยแต่เจ้าตัว White Sludge จะมีสีขาวที่ขาวผ่องกว่านะ เดี๋ยวเรามาลองกลิ่นกันนะครับผมว่าตัว Fresh Milk จะเป็นยังไงนะครับ กลิ่นจะออกคล้ายๆตัวป๊อปคอร์นเนาะแต่ว่าตัวป๊อปคอร์นอ่ะมันจะมีกลิ่นของเนยๆหน่อยแต่ตัวเนี้ยให้ความหวานสดชื่นของนมสด นะครับผมถือว่าดีนะก็ดีอีกแล้วว่าไอ้แค่ตัวนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยสำหรับ KS ไม่มีข้อติจริงๆนะมีทั้งสายชาร์จรูชาร์จ USB Type C มีอะไรครบอะฮะถือว่าทำออกมาได้ตอบโจทย์มากเลยนะครับผม Fresh Milk นะครับความเย็นนะผมให้ไปที่ระดับ3หรือ2เลยเพราะว่ามันไม่ค่อยได้รับความเย็นนะเรื่องกลิ่นกับเรื่องรสชาตินะครับออกไปทางหวานนะเรื่องรสชาติเรื่องกลิ่นนะครับผมให้เต็ม5ไปเลยมันหอมมากนะครับผม สำหรับกลิ่นต่อไปนะฮะเป็นกลิ่นสุดท้ายนะครับผมของวันนี้ที่ผมจะนำมารีวิว นะครับนั่นคือกลิ่น grape นั่นเองหรือองุ่นที่คุณคุ้นเคยกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะซองกันดูครับผมเดี๋ยวเรามาลอง test กลิ่นกัน เพื่อนๆนึกถึง องุ่นโยโย่ที่ขายในเซเว่น ไม่มีข้อติไม่มีข้อเตียนเลยคือแม่งคือองุ่นโยโย่ชัดๆเลยสำหรับ grape นะ grape องุ่นโยโย่ ชัดมากชัดกว่าแบรนด์รุ่นพี่ที่ทำออกมาในเพื่อนๆก็รู้จักนะฮะว่าองุ่นโยโย่มันคงไม่มีไม่กี่แบรนด์หรอกนะผมว่าชัดกว่า แล้วดีกว่าด้วยหวานกว่าด้วย นะครับผมถือว่าดีดีมากๆสำหรับกลิ่นนี้เพราะมันเป็นกลิ่นมาตรฐานที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วมันเป็นกลิ่น standard ที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับเรื่องความเย็นนะฮะอยู่ในระดับ2กลิ่นเดียวกับมิวส์เนาะ เรื่องความหอมความหวานผมให้5เต็มไปเลยครับผมสำหรับกลิ่น grape นะถือว่าเป็นกลิ่นดี มากๆนะครับผม ไม่มีข้อติอ่ะผมว่า KS ตัวนี้แม่งไม่มีข้อติอะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูสรุปกันนะครับว่าเป็นยังไงครับสำหรับ KS นะครับผมกับ4กลิ่นที่ผ่านมาเนาะ สำหรับสรุปนะครับผมโดยรวมนะโดยรวมจริงๆเลยนะครับผมสำหรับ4กลิ่นที่ผมนำมา test นะผมถือว่าดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Watermelon นะครับ Caramel Popcorn Fresh Milk หรือ Grape นะผมถือว่าทำได้ดีมากๆนะฮะทำได้ดีกว่าแบรนด์รุ่นพี่หลายๆแบรนด์นะซึ่งผมรู้สึกประทับใจอ่ะประทับใจในความใส่ใจของเขาเนาะเพราะว่ามันมีทั้งที่ชาร์จนะครับผมได้อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับลักษณะ texture ในสัมผัสเครื่องนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับผมรวมถึงตัวซีลเนี่ย มันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันกับตัว เครื่องอ่ะผมถือว่าดีนะปากสูบก็ทำออกมาได้โอเค เรื่องกลิ่นฮะ ดีมากๆอย่างที่ผมบอกไปฮะผมรู้สึกถูกใจนะครับก็กลิ่น watermelon เนาะผมว่าทำออกมาได้แบบเซอร์ไพรส์อ่ะ ถือว่าดีนะครับดีดีดี ผมหวังว่านะฮะเพื่อนๆน่าจะได้อะไรจากคลิปนี้เนาะหรือว่าการตัดสินใจในการเลือกกลิ่นใช้ของตัว KS QUIK นะครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าผมจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วครับสวัสดีครับ